ก็มีคนถามแพรรินนะคะ ว่าจริงๆแล้วแพรรินทำอาชีพอะไรกันแน่นะคะ เพราะเห็นล่อนไปหลายที่เหลือเกิน มาดูกันนะคะว่า 6 แบรนด์ที่ตอนนี้แพรรินดูอยู่นะคะด้านอสังหาริมทรัพย์มีแบรนด์อะไรบ้าง มาดูกันที่แบรนด์แรกค่ะ Land for Loan ค่ะ นั่นก็คือโฉนดแลกเงินนะคะ เป็นธุรกรรมที่เปิดล่าสุดเลยค่ะ เพิ่งเปิดธุรกิจเดือนนี้นะคะทำธุรกิจด้านขายฝากค่ะ ดังนั้นใครที่ต้องการใช้เงินด่วน หรืออยากจะเริ่มต้นลงทุนอสังหา ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี มาลงทุนขายฝากได้นะ ผลตอบแทนตั้งแต่ 9% ถึง 15% แน่นอนค่ะ และแบรนด์ที่ 2 นะคะ นั่นก็คือแบรนด์นิราวิลนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์พัฒนาหมู่บ้านจัดสรรนะคะทำตั้งแต่ทาวน์โฮมบ้านเดี่ยวบ้านแฝดในย่านสมุทรสาครนะคะ และอันนี้ก็จะทำกับคุณแม่เนาะ แล้วก็แบรนด์ที่ 3 ค่ะ ก็จะเป็นแบรนด์ Maxi Prime นะคะทำคอนโดนะคะ ย่านรัชดาสุทธิสารค่ะ จะเป็นคอนโด 8 ชั้นนะคะ ตอนนี้กำลังทยอยสร้างแล้ว สิ้นปีนี้จะพร้อมอยู่แล้วนะคะ ตื่นเต้นมากค่ะ ก็ลองติดตามกันได้นะคะ มีหุ้นส่วนทั้งหมดอีก 3 ท่านนะคะทำด้วยกันค่ะ แล้วก็แบรนด์ที่ 4 แบรนด์ที่ 4 นับเริ่มตกเลขกันแล้ว แบรนด์อสังหาพารวยbypalin นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ ประจำตัวอยู่แล้วนะคะ ก็คือเริ่มต้นเลยก็คือจะเป็นเพจด้านอสังหาริมทรัพย์อัปเดตข่าวสาร แล้วก็ความรู้ในวงการอสังหาริมทรัพย์ พร้อมกันนั้นก็จะมีพวกคอร์สออนไลน์ที่สอนด้านลงทุนที่ดินนะคะ การเป็นนายหน้าอสังหาก็จะผ่านแบรนด์อสังหาพารวยbypalin นั่นเอง และแบรนด์สุดท้ายค่ะ นั่นก็คือ Future Developer Academy ค่ะ ที่เป็นแบรนด์ด้านการพัฒนาอสังหา เน้นการสร้างนักพัฒนาอสังหารุ่นใหม่นะคะ ที่สถาบันสอนอสังหาแห่งนี้ตอนนี้เรานะคะ สอนไปแล้วมากกว่า 5 รุ่นนะคะ แล้วก็โดยรวมแล้วนะคะ ก็มีนักเรียนมากกว่า 1,000 ราย แล้วก็มีรีวิวหลักพันเช่นกันนะคะ และปัจจุบันนะคะก็ยังเป็นอาจารย์สอนพิเศษด้านอสังหา สาขาการลงทุนอสังหาที่มหาวิทยาลัยมกรุงเทพด้วยค่ะ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดผลงานของแพรรินนะคะ ถ้าท่านใดสงสัยหรือสนใจด้านอสังหาก็สามารถ inbox มาสอบถามกันได้เนาะโอเค